อ่ะสวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับพี่นิกสวัสดีครับเพื่อนๆทางบ้านทุกคนครับ
อืม
วันนี้เข้าสู่วันศุกร์นะครับ มาดูว่าเป็นศุกร์ที่สุขสันต์กันไหมนะครับสำหรับวันนี้
<laughs>
<laughs> ครับก็ก่อนดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ
อ่าอย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ครับ
อืม
อ่ะมาเราเข้าสู่ บรรยากาศวันนี้สิ ศุกร์วันนี้ส่งท้ายกันยังไงนะครับ ครับโอเค อ่าโอเคมายังครับตอนนี้
มาแล้วครับ
โอเคนะครับ วันศุกร์นี้ก็สุขสันต์กันหน่อยนะ <laughs> วันนี้ขึ้นมายืนต้องบอกว่าผ่านเรียบร้อยแนวต้านนี้นะครับ
<laughs>
อ่าต้านต้านนี้ต้านนี้ต้านสำคัญเลยนะครับ
อืม
ผ่านต้านนี้คราวนี้เหลือนิดเดียวนะถ้าผ่านต้านนี้จะเป็น มือโอกาสเป็นกระทิงได้เลยล่ะนะใกล้มากใกล้มากแล้วต้องบอกทรงตลาดหุ้นเซ็ตบ้านเราเนี่ย
อืม แข็งแรง
ปฏิเสธที่จะลงตั้งแต่แท่งนี้ละนะครับ แล้วไต่มาเรื่อยพักเมื่อวานวันเดียวพักนิดๆแล้วก็วันนี้ก็ สามารถวิ่งเปิดกระโดดวิ่งแล้วก็ยืนเป็นบวกได้ทั้งวันเลยนะ
อ่า
สุดท้ายปิดไปที่บวก สิบสี่จุดหก จุดหรือ ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
วอลุ่ม หกหมื่นสามพัน ล้านวันนี้นะครับแต่วอลุ่มแน่นอนไม่ได้ทะลักอะไรกันมากมายเพราะว่าก็สไตล์วันศุกร์คงมีคนแนวแนววันศุกร์กันเยอะ ขายขายได้แต่ซื้ออาจจะไม่กล้านะครับ
<laughs>
ครับนี่ครับ
อ่า
สวยครับมีโอกาสที่จะไปต่อได้สำหรับเซ็ตบ้านเราก็ดูว่าถ้าเสาร์อาทิตย์นี้อย่ามีอะไรที่มันรุนแรงจากทางฝั่งตะวันตกมานะ มีมีโอกาสไปต่อกันเลยนะครับสำหรับนี้
อืม ครับ
อ่านะครับอ่ะมาดูหุ้นตัวไหนที่ เข้าตามั่งวันนี้ครับ
อ่า โอ้ ตัวนี้เราไม่ได้ดูกันนานแล้วนะครับ
ครับ
COTTO ครับ
COTTO มาเข้าตาด้วยใช่ไหมวันนี้คอตโต้นี่
ใช่ครับวันนี้นักเรียนเราสแกนติดมา
ไม่เจอกันนาน อ่านะครับ COTTO ไม่เจอกันนานใช่ไหม
ใช่
COTTO นะครับ อ่า เอ้า
อ้าว จารย์ไม่ได้กดโอเค
<laughs> ลืม
<laughs> จารย์ไปกดโอเค
ลืมลืมลืม
เออ
ครับ
กดโอเคครับอาจารย์
ลืมลืมลืม ไปกดทิ้งซะเออคอตโต้นะครับ
<laughs> อ่า อ่า
COTTO นี่ครับจริงๆเขาเป็นขาพักตัวและเป็นเป็นพักตัวแบบ ออก sideway down มานานนะพักตัวเป็นขาลงซิกแซกลงมาเรื่อยยาวเลยนะครับมีแท่งเนี้ย
นานเลย
เด้งประหลาดประหลาดขึ้นหน่อยเด้งเสร็จเหมือนจะไป volume peak ด้วยไม่ลงต่ออีกนะครับ
ไม่ <laughs>
เด้งให้ตกใจเด้งให้ดีใจใครที่กลัวตกรถวันนี้เนี่ยเนี่ย นึกว่าย่อมารับนะเนี่ยนะนะ
<laughs>
<laughs> ย่อเสร็จแล้วก็
ทิ้งเลย
เรียบร้อยเป็นฮารามิแล้วก็หลังจากนั้นทิ้งยาวลงมาเลยนะครับ
อืม
เขาลงมารักษา low อยู่แถวๆประมาณ หนึ่งจุดเก้าสอง ประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นเริ่มยก high ขึ้นมาได้หน่อยแล้วก็ยก high low ขึ้นมาวันนี้ ก็เบรกขึ้นไปและหลังจากนั้นก็ขึ้นไปทดสอบนะครับ วิชาอาคมกันที่สายสิญจน์ใหญ่
อืม
แต่ปรากฏว่าร้อนร้อนเจอสายสิญจน์ร้อนกลับลงมาหน่อยย่อลงมาหน่อยในตอนเย็นนะครับตอนพักตัว
ครับ
volume เริ่มพลิกมาหน่อย divergence เริ่มมานะครับงั้น โอกาสที่ครั้งหน้าที่ที่ย่อลงมาแล้วจะไปต่อมีสูงนะแต่ว่าถ้าทรงมาแบบนี้มีสิทธิ์ที่จะย่อก่อนนะครับถ้าย่อลงมาไม่หลุดประมาณสักโซนเนี่ยนะครับประมาณแต่สัก
อืม
สองจุดศูนย์หก หรือแบบนี้ ถ้าย่อไม่หลุดแถวๆนี้นะหรือมันไม่เกินไม่สองบาทมันแนวแนวรับสำคัญนะอย่าให้หลุดตรงนี้นะถ้าไม่หลุดตรงนี้เริ่มเด้งจังหวะนั้นสวยน่าเข้านะครับ
ครับ อืมอ้าวแมว
นะครับเดี๋ยว
<laughs> บอกบอกหน้าเข้าปุ๊บแมวร้องเลย
เออ เออ <laughs> เออมันยังทะเลาะกันไม่หยุดไม่หย่อนเนี่ย
<laughs> อืม
ครับงั้นจังหวะนี้แต่ถามว่าถ้าเข้า stop loss ไหวไหมเอามาดู stop loss ประมาณสองบาทพอดีก็อย่างที่บอกสองบาทตรงนั้น stop loss
ครับ
ไม่หลุดตรงนี้ได้ ส่วนแนวต้านนะครับแนวต้านก็ต้องบอกว่า ยังคงต้องระวังเพราะมันใกล้ต้าน อี เอ็ม เอ สองร้อยมากประมาณ สองจุดสองศูนย์ สองจุดสองสอง ประมาณนี้นะแนวต้านสำคัญเขานะจะเป็น
อืม
lower high แถวๆนี้ด้วยเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะไม่ผ่านก็มีสูงครับ
ครับ
งั้นรอมัน ย่อก่อนแล้วค่อยว่ากันดีกว่าสำหรับ COTTO ครับ
อืม ครับ
อ่ะครับตัวต่อมาครับ
เอ ไอ ที ครับ
เอ ไอ ที นะครับ อ่านะครับ เอ เอ ทีทำไมมันหลุดไปได้
เอไอที
แป๊บหนึ่ง
ก็ หายเหมือนห่างหายกันไปนานนะครับตัวนี้
เออนะครับอ้าว เอ ไอ ที เนี่ยครับก็ ชุดนี้หลังจากที่เขา breakout downtrend line สำเร็จนะครับก็ วิ่งขึ้นไปแล้วพักลงมายังพักแบบไม่หลุด higher low นะ ลงมา test higher low เรียบร้อยแล้วก็ตามทรงตาม pattern ก็เลยคือ indicator บอกว่าเป็นเอ่อ เป็นทำ new low ใน อาร์ เอส ไอ หลังจากนั้นก็กลับตัววันนี้กลับตัวเรียบร้อยแล้ว volume ก็เริ่มมาด้วยนะครับก็ ขึ้นมาจ่อแนวต้านไว้เรียบร้อยนะครับถามว่า มาทรงแบบนี้มีโอกาสไปต่อแต่สไตล์ของเขาเนี่ยบางที พอไปสักพักอาจจะย่อก่อนเพราะมันใกล้ๆใกล้ๆ อี เอ็ม เอ สองร้อยแล้วตอนนี้ใกล้เส้นสายสิญจน์ใหญ่เขานะครับ stop loss ของเขานะครับอยู่ที่ทำ double bottom ไว้ตรงแถว หกจุดศูนย์ห้า ตรงนี้ครับ อ่าก็อยู่แถวนั้นเกือบเกือบสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ stop loss เขาแนวต้านประมาณเนี้ยแถวแถวสัก หกจุดเก้าศูนย์ ซึ่งเป็นแนวต้านตาม Dow Theory เลยเอ้ยตามเอ่อ อี เอ็ม เอ นะครับวันนี้เขาดิ้นรนจะปิด gap นะเนี่ยเห็นไหมไส้เนี่ยนะครับ คลิกมาดูใกล้ๆเห็นไหม
อือฮึ
ไส้เนี่ยจะพยายามปิด gap ให้ได้นะ แต่ไม่สำเร็จแต่ไม่สำเร็จไม่พอไม่เป็นไรก็ลงมาแล้วก็ย่อยังอยู่ย่อย่อในแบบซึ่ง เอาแนวต้านเดิมมาเป็นแนวรับ ฉะนั้นถ้าทรงแบบนี้ สวยครับมีโอกาสไปต่อได้สำหรับ เอ ไอ ที งั้น รอบหน้าถ้าย่อลงมานะครับย่อลงมาไม่หลุดสักประมาณ หกจุดสามห้า นะแล้วเริ่มเด้งจังหวะนั้นเป็น buy on dip ที่น่าเข้าก็สวย ส่วนใครที่บอกว่ากลัวตกรถจะเข้าเลยก็ stop loss ไม่ลึกมากก็พอไหวสำหรับ เอ ไอ ที ครับ
ครับ
ปรับตัวผ่าน เส้นของ break down trend line สำเร็จก็มีสิทธิ์ไปต่อโอกาสมีต่อมีสูงแล้วก็ยืนตรงนี้เหลืออย่างเดียวนะครับ สำคัญสูงก็คือ เนี่ยสายสิญจน์ตัวเนี้ยเมื่อไหร่ยืนเหนือได้ได้สำเร็จแล้วก็มีสิทธิ์ไปกันยาวๆครับ
อืม
เอ ไอ ที ครับ
ครับ
งั้นชุดนี้จริงๆถามว่าจะเล่นแบบ ระยะกลางระยะยาว ก็พอไหวนะ
ก็น่าน่าลุ้นอยู่
เออ อาร์ อาร์ จะคุ้มถ้าเล่นแบบนั้นนะครับเนี่ยถ้าขึ้นไป test ประมาณเนี้ยจุดเนี้ยนะครับโซนสักเท่าไหร่เนี่ยตรงนี้ สักประมาณ แปดจุดสาม ตรงนี้นะครับ
อืม
ก็ได้น้ำได้เนื้อพอสมควรนะ งั้นจากโซนนี้แนวต้านถัดไปก็มองแถวๆเนี้ยประมาณเจ็ดบาทเป็นแนวต้านจิตวิทยาบวกกันน่าจะใกล้ๆ อี เอ็ม เอ สองร้อยด้วยก็น่าจะเป็นแนวต้านสำคัญไปดูตรงนั้นว่า
ครับ
bid offer เป็นไงพอจะมีแรงส่งไปต่อได้ไหมนะครับ สำหรับ เอ ไอ ที ครับอ่าครับตัวต่อมาครับ
ตัวต่อมาครับ BYD ครับ
BYD นะครับ BYD ครับ อ่าตัวนี้ไม่เคยผ่านตาไหม
ไม่ใช่ เอ่อ เคยดูนานแล้วครับ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ Build Your Dream นะครับ
B
อันนี้ <laughs> คนละตัวกับค่ายรถนะ
ตัวนี้ไม่ นี่แม่ <laughs> นะครับ อ้อ BYD จริงๆถ้าดูภาพรวมนะครับภาพรวมมันเขาเป็นขาขึ้นแล้วก็พักอยู่โซนบนนะครับเล่นพักอยู่โซนบน ทิ้งลงมาไม่ถึงกรอบล่างแล้วก็ยกกลับไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
รอบนี้ sideway มานานมากแล้วก็ ขึ้นมาวันนี้นะครับเบรกขึ้นมาเป็นการเบรกจ่อต้านด้วย volume แบบนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจมาก สำหรับ BYD
อืม
คือปกติหุ้นที่มันใกล้ต้านกับหุ้นจ่อต้านมันมันมันดูคล้ายๆกันนะ แต่ถ้าขึ้นมาปิดเต็มแท่งแบบเนี้ยแล้วจ่อไว้แบบเนี้ยบวกกับ
<laughs>
volume แบบเนี้ย
พยายามดันเนี่ย
ถ้าแบบนี้เขาเรียกจ่อต้านจ่อต้านแบบนี้มีโอกาสสูงที่จะกระโดด ข้ามได้เลยนะในในวันจันทร์นี้นะครับสำหรับ BYD
อืม
งั้นต้องดูว่าถ้ามาขนาดนี้นะครับมาซูมดูใกล้ๆแบบนี้ stop loss ของเขาจะถูกเลื่อนไปแล้วครับตอนนี้ก็คือมาอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง บาทนะครับ stop loss สิบเอ็ดจุดสอง บาทก็ไม่ถึงกับลึกมากแต่ต้องบอกว่า วัดกันนะต้านถัดไปเนี่ยใกล้ๆตรงนี้นะครับประมาณ สิบสองจุดเก้า สิบสาม บาทตัวกลมๆที่ว่าสิบสาม บาทนะแนวต้านจุดใหญ่อยู่ใกล้ๆกัน ก็ต้องอาจจะต้องสู้กันพอสมควรไปดู bid offer ตรงใกล้ๆต้านตรงนั้นกันอีกทีนึงว่า เขาจะไปกันได้ไกลไหมสำหรับ BYD ครับ
อ่า
งั้น stop loss ก็ น่าจะประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ได้มั้ง ถ้าเขาผ่านตรงนี้ไปได้แนวต้านถัดไปจะไป test ก็อยู่ประมาณแต่แถวสัก สิบสามจุดสาม นะครับตรงนี้ครับ
อืม
ก็ ทรงของเขาต้องบอกว่าจริงๆแล้วยังไม่ถึงกับว่าจะเปรี้ยงจะไปไหม โดยภาพ pattern ยังไม่แต่ volume มา peak แบบนี้มีอะไรแน่ๆน่าสนใจสำหรับ BYD ครับแต่ว่าถ้าเขาย่อลงมาถ้าสวยนะย่อลงมาไม่ถึงนี้ ไม่หลุดไม่ไม่ลงมาเล่นกรอบล่างนี้แต่ย่อลงมาโซนประมาณแถวๆเนี่ยสิบเอ็ดบาทห้าสิบนะแถวนี้โซนนี้แต่มันสวยมาก ไม่ได้แช่งนะแต่แต่ถ้าลงมานี้ได้ก็ดีนะโอเคไหม
อืม
น่ารับตรงนั้นครับสำหรับ
ครับ
BYD ครับอ่าตัวต่อมาครับ
ที ซี ครับ
ตัวไหนนะ
ที ซี ที ซี
ที ซี ใช่ไหม
ใช่ครับ
ที ซี อ่ะ ที ซี นะครับ เอ๊ะตัวนี้คุ้นๆกันไหม ไม่เจอแต่น่าสนใจเลยครับ
ไม่คุ้น
ที ซี ไม่เคยเจอกันนะ อ่านะครับ ไม่เคยจีบบีบเพราะจริงทรงเขาที่ผ่านมาตัวนี้เนี่ย เป็นขาขึ้นแล้วก็พักตัวนี่เวฟต้องบอกว่าออก
พักยาวเลย
ตรงเวฟเห็นชัดเลยนะ พักเป็นเนี่ยขา A เลย แล้วรอบนี้ถ้าขึ้นแบบนี้ไม่ต้องตี Fibo ก็รู้ว่าคือถ้านับคลื่นนี้เป็นคลื่น wave หนึ่งนะ ถ้าเอาเอา wave หนึ่งนะ นี่พักเป็นสองเปิดกระโดดข้ามต้านแบบนี้ แล้วขึ้นสูงขนาดนี้ ดูออกว่าเกิน หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดแปด แน่ๆ จากชุดนี้เขาสามแน่ๆนะครับนะครับ เดี๋ยวขอดูของ time frame week ดูซิ
อืม
อ่า time frame week นะครับอ่าผมว่าเป็นสามแล้วล่ะ ชุดนี้เข้าข่าย wave สามไปแล้วนะครับ แล้วขึ้นมาจ่อแบบนี้นะครับเอ่อเบรกเต็มเปิดกระโดดแล้วเล่น big ไว้ volume ก็มาพร้อมสับเลยสำหรับ ที ซี นะครับ ส่วนแต่ส่วนตัวมองว่าควรรอย่อก่อนนะครับเขาอาจจะวิ่งไปต่อไม่ได้ไหม ถ้าจะไปแล้วไม่มีเราก็อาจจะต้องปล่อยเขาก่อน เพราะว่ามากันแบบนี้เนี่ย น่าจะเตรียมพักสักนิดหนึ่งก่อนแต่ลักษณะเป็น strong trend นะช่วงนี้นะ พักก็พักไม่นาน อาจจะพักไม่นานแต่พักแบบไม่ใช่ย่อนะ บางทีย่อแบบนี้ไม่ลึกมาก บางทีก็พักเนี้ยนะครับ พักอยู่โซนบนอ่ะ
เขาจะมีจังหวะออกตัวให้เขาให้เราเห็นอยู่นะอาจารย์
นะครับ เออจะมีจังหวะเนี่ยนะก็จะจะเริ่มสะสมสะสมแล้วพุ่งปรูดนะครับตัวนี้นะ
อืม
งั้นตัวนี้นะครับ stop loss ตอนนี้นะครับ stop loss อยู่แถว สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ สิบเอ็ดจุดห้าห้า นะครับ ลึกไหม แค่วันนี้เขาก็บวกไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้วนะครับ ซึ่งก็ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ก็ค่อนข้างลึกนิดหนึ่ง แนวต้านถัดไปมาดูว่า time frame week มีแนวต้านให้เห็นไหม ไม่เจอ week นะ หามันที่เจอไหม โอ้ all time high เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้
งั้นพอ all time high เรียบร้อยที่ สิบสามจุดห้า ต้านถัดไปใกล้ๆก็ สิบสี่ บาท สิบห้า บาทตามลำดับเป็นต้านจิตวิทยาไปเรื่อยๆนะครับเอ่อซึ่งถ้าจะตีแบบละเอียดละเอียดก็ต้องไปตีพวก Fibo จะตี Fibo ตอนนี้ก็น่าจะไปจะสองร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์กันแล้วไม่น่าจะตีเจออะไรแล้วนะครับ
<laughs>
ต้องไปตั้งค่า Fibo ละเอียดถึงจะมาวัดกันได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ต้องบอกว่าแรงแบบนี้มีสิทธิ์ไปกันยังมีสิทธิ์ไปต่อแหละ แต่ว่าโดยทรงของ indicator อาจจะส่งสัญญาณใกล้จะย่อนะ ใกล้จะพักตัว
อืม
ขอดูนิดนึงครับ มีโอกาสพักตัวไหม ถ้า time frame ชั่วโมง โอ้ time frame ชั่วโมงก็ยังยังเป็น convergence ต่ออยู่นะ อาจจะยังไปต่อได้อีกเฮือกนะครับ ชุดนี้ งั้นถ้าเข้า
ครับ
ถ้าเข้านะครับ ถ้าบอกว่าทนไม่ไหวทนไม่ไหวใช้ gap ดีกว่าพี่งั้นประมาณ สิบสองจุดหนึ่งศูนย์ ใช้ปลายของแท่ง big white แท่งนี้เป็นที่ stop loss นะครับซึ่งก็ยังไม่ได้ตื้นเท่าไหร่อยู่นะ งั้นใช้ gap ก็ได้หรือถ้าเกิดกลัวว่าจะโดนหลอกกิน stop loss ก็ใช้ Dow Theory ก็ได้ก็คือใช้ตัว higher low ล่าสุดของเขาเนี่ยนะครับก็ได้นะครับ
อ่า
นะสำหรับคนที่ถืออยู่ run trend ครับช่วงนี้ run trend
รันยาวๆไป
ใช้ อี เอ็มเอ run trend ไปได้เรื่อยๆเลยหลุด อี เอ็ม เอ ห้า อี เอ็ม เอ สิบ ค่อยค่อย cut อีกทีดีกว่าครับสำหรับตัวนี้ครับ ครับ
อ่า
ตัวต่อมาครับ
ตัวต่อมาครับ บ้านปูครับ
บ้านปูบ้านปูนะครับอ่าบ้านปู
อ่า ไม่ได้ดูกันหลายวันเลยบ้านปู
อ่าบ้านปูนี่เขาก็พักลงมานะครับเอ๊ะไม่ได้ดูนานๆเลยเหมือนที่ที่คีย์ไว้ก็หลุดเหมือนกันนะใช่ไหม
เออ มันหายไปไหนวะ
เออ ชักจำบ้านไม่ได้แล้วบ้านปูนะครับ
<laughs>
ครับ คือบ้านปูเนี่ยภาพรวมเป็นขาขึ้นแน่ๆแล้วก็สามารถ breakout down ไอ้ up ไอ้ trend line ตัวตัวอ่า sideway up ขึ้นไม่ได้นะครับ
อืม
เบรกเสร็จพักอยู่โซนบนด้วยย่อครั้งจังหวะนี้ย่อนี่เป็นโอกาสเพราะย่อไม่หลุด higher low ด้วย หนึ่งไม่หลุด higher low สอง ขณะพักลงมาจริงๆมี volume ขายตกใจก็ในช่วงหลังๆเริ่มแห้งแล้ว แล้วก็ตัวของ indicator เป็น new low เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้น มีโอกาสสูงนะครับที่ ที่จะกลับขึ้นมา test high อีกรอบเออแต่โซนมันสิบห้าบาทตรงนี้จะกลับมา test ตรงนี้ได้อีกรอบ
อืม
บ้านปูมีสิทธิ์ test และมีสิทธิ์เบรกได้เช่นกัน เพราะทั้งภาพ volume volume ทิศทางของเขาชัดเจน
ไปทางเดียวกันหมด
บวกกับข่าวคราวแน่นอนนะครับ มาทางเขาหมดเลยตอนนี้นะครับ support ครบทุกอย่างมีเหตุผลครบก็
อืม
ย่อลงมานี้ถือว่าย่อรับเลยนะ แล้วชุดของชุดชุดย่อนี้ย่อเสร็จก็ยังทำเป็น higher low ขึ้นมาด้วยนะมันสามารถเป็นโซนที่เหมาะที่จะวางแผนเข้าเทรดได้นะครับ stop loss ครับแน่นอน
อืม
stop loss ถ้าเข้าก็คือถ้า Dow Theory ก็อยู่ประมาณนี้ สิบสามจุดสี่ บาท Dow Theory นะแต่ถ้าเกิดจะใช้ตรงนี้ก็ใกล้เคียง
ครับ
สิบสามจุดเจ็ด เนี่ยนะครับปลายไส้ของการย่อชุดนี้นะครับ แน่นอนส่วนต้านก็อยู่มันสักโซนสิบห้าบาทก่อนไปดู price action ดู bid offer ตรงตรงแถวๆสักสิบห้าบาทตรงนั้นอีกทีนึงนะครับในรอบหน้างั้นวันจันทร์ถ้าไม่ได้เปิดกระโดดกันไกลมากซึ่งก็แน่นอนสไตล์เขาไม่เปิดกระโดดไกลหรอกแล้วหุ้นหุ้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ
อืม
เราคงเปิดคลอเคลียร์แถวนี้ก่อน แล้วก็จังหวะแบบนี้คือจังหวะถ้ายังอยู่ชุดส่วนส่วนนี้นะครับก็สามารถที่จะวางแผนเทรดได้สำหรับบ้านปูครับ ครับ
อืม
อ่าเป็น วันนี้ตัวที่เลือกมาตัวนี้ไม่ใช่ตัวที่ พุ่งปรูดไปแล้วนะก็มีเลือกทุกสไตล์เลือกจังหวะ buy on dip มาให้ก็มีนะครับวันนี้ครับ
ครับ
อ่ะตัวต่อมาครับ
สิริครับ
สิริอ่าสิริอ่าถามอะไรตอบได้ใช่ไหม
ใช่ครับ <laughs>
<laughs> สิรินะ
อืม
มาดูซิสิริจะเป็นสิริมงคลไหมนะครับ ครับ Siri ก็คิดชื่ออีกนิด Siri นะครับ Siri อ่านะครับ ก็โอ้ Siri วันนี้ก็ต้องบอกว่า
สิริโสภาจริงๆ
เบรกได้น่าสนใจมากนะครับ คือจริงๆเขาเนี่ยเขา ชุดตรงเนี้ยลักษณะคล้ายๆเป็นชามอ่างเห็นไหม
<laughs> ครับ
เป็นคล้ายๆถ้วยอย่างนี้นะครับ แล้วก็ย่อลงมานิดแล้วก็เบรกได้สำเร็จแล้วเบรกไม่พอนะครับ พี่เขาผ่าน ซ่าเลยนะ ผ่านสายสิญจน์ใหญ่ขึ้นไปได้ด้วยนะครับ ยืนเหนือสายสิญจน์ใหญ่หลังจาก งั้นก็เป็น
แม่
น่าจะจบชุดพักตัวชุดนี้เรียบร้อยแล้วแต่ชุดนี้มีการกลับตัวยก high ยก low ขึ้นมา มีทำ higher low ทำให้ high เรียบร้อย แล้ว high high ชุดนี้เป็น high high ที่ยืนเหนือ ยืนเหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อย เส้นสำคัญเลย ซึ่งถ้าผ่านเส้นนี้โอกาสที่จะกลับมาเป็นเทรนขาขึ้นรอบใหม่มีสูงสำหรับ Siri ครับ
อ่า
ถ้าเป็นแบบนี้ stop loss เข้าได้ไหม เข้าได้ stop loss อยู่นี่ครับ เลื่อนเรียบร้อยแล้วอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เก้า บาท stop loss นะครับ
ครับ
แนวต้านถัดไปครับ แนวต้านถัดไปก็ที่ทางทิ้งเงินนี้ก่อน หนึ่งจุดสองศูนย์ ซึ่งถ้าทรงแบบนี้นะ ข้อแรกถ้าย่อลงมาไม่หลุดประมาณโซนนี้ผมว่าอย่าให้หลุดประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ นะ
อือฮึ
ถ้าไม่หลุดตรงนี้ แล้วรับจังหวะนั้นสวยเป็นแนวรับที่น่ารับ เอ่อ หนึ่งจุดสองศูนย์ ไม่น่าจะใช่แนวต้านที่เอาอยู่นะ รอบนี้ มองไปที่ประมาณแต่ละ หนึ่งจุดสองสาม ได้เลยนะ บางคนก็
อือหือ
ถัดไปสามสตางค์เอง เฮ้ย เฮ้ย สามสตางค์จาก หนึ่งจุดสอง กว่าๆนี่มันมันหลายเปอร์เซ็นต์อยู่นะ
ไม่ไม่น้อยนะไม่น้อยนะ
เออ ไม่น้อยอยู่นะ
<laughs>
แล้วสิรินะครับ เอ่อ ไดเวอร์เจนต์ก็มาแล้วด้วยปีนี้
อืมมาครบ
ชุดนี้มาพร้อมเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าสวยครับ สวยครับ ฉะนั้น ชุดนี้ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่า จะไล่กันเลยก็ ก็พอได้นะ จะไล่กันเลยก็พอไหว แต่ถ้าย่อลงมาสวยกว่ากับสิริครับนะครับ
อืม รอเขาย่อสักนิดก็ได้
ถ้าเป็นผมผมรอย่อดีกว่าผมไม่รีบ โอเคไหม
เออ
เพราะว่าเวลาผ่านสายสิญจน์ใหญ่ไปแล้ว ถ้าก็ย่อลงมาแล้วไม่หลุดไอ้สายสิญจน์นี้นะ แล้วเริ่มเด้งจังหวะนั้นสวย แสดงว่าเขายืนยันจะเป็นขาขึ้นอ่ะ เขาเลือกจะเป็นขาขึ้น
วิ่ง
ถ้าเกิดว่าไม่หลุด อี เอ็ม เอ สองร้อย นะนะครับ
ตัวนี้ตัวนี้ผมจ้องตั้งแต่เช้าไม่ได้เข้า
เออ
<laughs> เข้าไม่ทัน
เออ เข้าจอยเข้าไม่ทันใช่ไหม
<laughs> ได้แต่ได้แต่มองอย่างเดียว
ธรรมดาของสูงของสูงได้แต่มอง
<laughs> เออ
ครับ อ่ะ ยังมีไหมครับ
อ่ะ หมดแล้วครับ
อ่ะ หมดนะครับ โอเคครับ ก็ สำหรับวันศุกร์วันนี้ก็สุขสันต์กันนะครับ
อ่า
ตลาดของตลาดเขียวว่าแต่ตลาดเขียวของตัวเองเขียวกันไหม
<laughs> ตลาดเขาเขียวพอร์ตเราอะชอบแดง
สำคัญที่นั้นนะครับ เออนะ เวลาพอร์ตไปของเราไม่ค่อยไป พอร์ตวิ่งหุ้นเรานิ่งๆเยอะ
<laughs> เออแค่ไปเข้าห้องน้ำกลับมาแป๊บเดียวแดง <laughs> ก็มี อ่ะ
ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจกันนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์
อ่า
กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ
ครับอย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งด้วย
ครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ